สวัสดีครับผม มินีพามาติดตามงาน ทีมงานของเสียแจ็คครับ แจ็คแมคโฮครับผม มินีมาลอกลอกนาลอกนาดินครับ ไม่ได้ลอกครับลอกเอา ลอกนาดินกองไว้แล้วก็ ขุดเอาขุดเอาหินเขาอยู่ข้างล่างแล้วก็เกลี่ยดินลงครบลงลงปิดนะครับ เอานาดินปิดปิดนาไว้คือเก่า ครับผม ขวดนาดินออกแล้วก็จกเอาหินเด็กขุดเอาหิน ครับผม เนี่ยขุดกองไปข้างๆครับเป็นกอง กองข้าง ขุดแรกๆก็เอาดินตัวนั้นกวาดดินตัวนั้นมากบหนามันครับ เฮ็ดหน้าได้คือเก่า ถ้าไม่ท่านเฮ็ดหน้าบ่ได้เฮ็ดเขาว่างามครับผม นี่แหละ เสียแจ็คแจ็คแมคโคร เออ ครับผม มาพบกับเจ้าวันโวเหมือนเดิม สองหนึ่งศูนย์ดี ครับผม ครับผมทีมงาน เสียมาดสุดรอ โซเฟอร์ลอยดีวะ <laughs> มานุ่มเกาหลี ครับผม ร้อยเก้าห้า เอฟ เอ็ม ร้อยเก้าห้า ปั๊มสายครับ เอานาดินลงมากบ ลอกเอานาดินลงมากบ ตรงที่ขุดเอาตรงที่ขุดไว้เลยครับผม ลอกนาดินลงมานาดินเก่าอ่ะ งามเฮ็ดหน้าเขามันจะสีงามคือเก่า ไถยังไง ถามว่าลอกถามว่าเอานาดินตัวเก่าลงไปกบในเวลาไถกับไถยากครับผม ไถยาก อากาศร้อนเป็นร้อนเลยพี่น้องครับ ร้อนจัด นั่นสามสิบสี่สิบหรอวะตอนนี้ ร้อนมาก ครับย้ายมาให้ไหมครับ ย้ายมาให้หน้าไหม โอ้ยไงกุ๊บ ไงง่อง ไงง่องง่อง เจ โอ เจ็ด ซี เอเพ็ก ร้อยเก้าห้า เสียมาด อากาศร้อนแห้งพี่น้องจะโทรศัพท์ ก็เลยถอดเคสโทรศัพท์ออก โทรศัพท์ว่าความร้อนสูงก็ร้อนเกิน ไปครับ ไปแล้ว ออกฟังคุณได้บ่ ออกฟังคุณได้ครับ ต่อด้วยเจ้าโรบอคอปสองหนึ่งศูนย์ครับผม ความร้อนเร็ว ครับ เปิดเปิดสวัสดีครับ โลโบคอป สองหนึ่งศูนย์ โอ้ไงเป็นไงเลย ไงง่องเลย ร้อนจัดพี่น้องโทรศัพท์ตัดที่รอบนึงแล้วเมื่อกี้ ฮ้อนพวดฮ้อนแห้ง แบตตีใหม่แล้ว ร้อนจัด ไป เอ็น พี อาร์ ร้อย ยี่สิบร้อยสามสิบ ถ้าว่านี่ไงกรุ๊บเลยพี่น้องเอ้ยฮ้อน ร้อนจัด ครับผม มาแต่งทางให้รถดำ รถดำบอกยาก ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม แต่งทาง